สวัสดีครับคุณจอย
สวัสดีค่ะพี่กุ้ง
หลายคนถามนะว่ามาที่ร้าน
ค่ะ
LA Chopper เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเผื่อเขาอยากจะแวะมาเยี่ยมมาเที่ยวร้าน
อืม ค่ะ
แล้วอยากมีอะไรติดไม้ติดมือที่แบบว่าไม่แพงมากเนี่ยมีไหม
อ๋ออยากได้อะไรเบาๆใช่ไหมคะเป็นของฝากให้ตัวเองใช่ไหมคะแล้วก็ใช้งานได้ด้วยก็มีนะคะพี่จะเป็นทางด้านนี้เลยนะคะ
ที่ในร้าน อ่า ครับ ไหนพาไปดูหน่อย
เราก็จะเป็นสินค้าที่แบบว่า biker ทุกคนต้องมีต้องใช้
อืม
คือโม่งค่ะแล้วก็ปลอกแขนค่ะก็อย่างผ้าโม่งของจอยนะคะหรือว่าผ้าบัฟนะคะเราก็จะมีของที่ร้านเนี่ยก็คือจะมีแบรนด์ Dr.Jone นะคะเราก็จะเป็นผ้าที่กัน UV ได้นะคะแล้วก็ผ้าใส่สบายผ้าลื่นด้วยนะคะตัวนี้นะคะแล้วก็นอกจากผ้าบัฟนะคะเราก็จะมีอันนี้เป็นโม่งเนาะแล้วก็จะมีเป็นลักษณะ ผ้าบัฟ
อืม
ที่เป็นผ้าลื่นๆพี่กุ้งจับเนื้อผ้าดู
อืมครับครับ
ค่ะ
อืม
ตัวนี้เนื้อผ้าของเขาก็คือใส่สบายใส่ลื่นนะคะแล้วลายเนี่ยก็มีลายหลายแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นสีส้มตัวนี้นะคะที่ขายดีแล้วก็จะเป็นตัวนี้ก็ขายดีเหมือนกันค่ะลักษณะแบบว่า Route 66นะคะตัวนี้ก็เหมาะแบบว่าเป็นของซื้อติดไม้ติดมือนะคะหรือว่าจะซื้อฝากเพื่อนก็ได้นะคะ
อืมครับ
ค่ะ นี่มีหลายแบบเลยนะคะตัวนี้แล้วก็ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นปลอกแขนค่ะปลอกแขนเนี่ยเขาเขียนไว้เลยนะคะว่าเป็นกัน UPF 50 บวกนะคะเวลาใส่แล้วเนี่ยอุณหภูมิจะลดลง
อืม
2 องศาเขาตีแพ็กเกจไว้ในแพ็กเกจเลยนะคะตัวนี้
อืมครับ
ใส่แล้วก็ผิวก็จะลื่นๆเย็นๆขึ้นนะคะก็ใครที่แบบว่าอยากจะ หาผ้านะคะกัน UV นะคะกันแดดนะคะผิวจะได้ไม่หมองคล้ำนะคะก็แนะนำเลยค่ะผ้าโม่งผ้าบัฟปลอกแขนค่ะราคาก็หลักร้อยเองนะคะมีแบบ200
อ๋อ
200กว่าบาท300ก็เป็นมุมทางนี้ได้เลยนะคะ
อืมแล้วเห็นข้างหลังนี่คืออะไรบ้าง
อ๋อทางนี้ใช่ไหมคะนอกจากผ้าโม่งผ้าบัฟแล้วนะคะก็ พี่ๆหลายคนก็อาจจะมีเสื้อเวสเนาะหรือว่าเสื้อกั๊กหนัง
อืมครับอ่า
แล้วก็มันโล่งๆอยู่ก็อยากจะหาของเล่นอยากได้อะไรไปติดด้านหลังนะคะก็มีหลายแบบเลยค่ะก็จะเป็นสไตล์ biker เนาะลายเครื่องลายมอเตอร์ไซค์นะคะมีหลายแบบมากๆมีทั้ง
อืม
แพดเล็กแพดใหญ่นะคะแบบเล็กๆอย่างนี้ก็มีนะคะ มาค้นมาหามาเล่นได้ที่ร้านเลยนะคะมันเยอะจริงๆของมันแบบว่ากระจุกกระจิกก็เยอะค่ะที่ร้าน
อืม <chuckles> อ่าแล้วเห็นว่ามีเสื้อด้วยเหรอฮะ
อ๋อถ้าเป็นเสื้อยืดนะคะเดี๋ยวพี่กุ้งตามมาทางนี้เลยนะคะ ที่ว่าเป็นราคาไม่แพงนะคะหลักร้อยตอนนี้ก็ถ้าลูกค้าซื้อ3ตัวก็จ่ายแค่1,000
อืม
เดียว
โอ้
1,000 ใบเทาได้เสื้อกลับบ้าน3ตัวคุ้มมาก
โอ้โฮ <laughs> ราคาไม่แพงมากก็มี
ไม่แพงค่ะ
อืม
แบงค์ใบเทานะคะได้เสื้อ3ตัวแวะมาที่ร้านค่ะ
<laughs> โอเคมาที่ไหนครับที่ร้านเนี้ย
ค่ะ JJ Mall นะคะชั้น2โซนศูนย์อาหารค่ะเดินมาถึงโซนศูนย์อาหารแล้วออกจากลิฟต์เลี้ยวขวาร้านเราอยู่ขวามือเลยค่ะ
โอเคถ้างั้นวันนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ